ชายนันทิพัฒน์ มณีรัตนะพร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ชั้นป ห้าทับสาม เลขที่เก้า เรียนอยู่โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ชื่อเล่นชื่อโอเว่น จะวันนี้จะมาอ่านนิทานเรื่องการเก็บออมของโอเว่น มีวันหนึ่งโอเว่นอยู่ที่ห้าง แล้วโอเว่นก็เห็นเลโก้อยู่กล่องหนึ่ง โอเว่นจึงอยากได้ โอเว่นเลยบอกคุณแม่ว่าซื้อของกล่องนี้ให้หน่อยครับ คุณแม่บอกว่า
โอเว่นต้องเก็บเงินด้วยตัวเองบ้างจ้ะ
โอเว่นเลยเก็บเงินโดยใช้วิธีการเก็บตังค์จากค่าขนมวันละสิบยี่สิบบาท พอผ่านไปหนึ่งเดือน โอเว่นก็เก็บเงินสำเร็จเลยไปบอกคุณแม่ว่าโอเว่นเก็บเงินพอที่จะซื้อของที่อยากได้ได้แล้วครับ ไปซื้อของเล่นที่ห้างให้หน่อยครับ คุณแม่บอกว่า
ได้จ้ะ
โอเว่นกับคุณแม่เลยไปซื้อของเล่นที่ห้าง พอโอเว่นพอโอเว่นถึง โอเว่นจึงบอกว่าชัยโยได้ของเล่นแล้ว